สวัสดีครับพบกับช่อง Dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้ Dadai มีงานตัวนี้ครับ เป็นงานแบบกล่องประมาณนี้นะ ประมาณนี้ <laughs> เท่าโปสการ์ดเลยนะ เป็นงานจาก TOYLAXY นะครับ ซึ่งเขาออกมาได้สักปีกว่าๆ2 ปีแล้วแหละทุกคนนะครับ แต่ Dadai เนี่ยก็ดองไว้ครับ <laughs> เป็นงานดองไว้ชิ้นหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็อยากเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ และตัวนี้เป็นงาน ที่มีตัวละครจาก Marvel Studio นะครับ เป็นทอ ตอนั่นเอง หรือบางคนเรียกตอหรือทอได้เรียกตอแล้วกันนะ แล้วก็มี Lady Thor หรือ Mighty Thor นะครับ นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยงานเนี่ย Dadai ให้ดูกล่องกันเลยนะ นี่เป็นไงงานจาก TOYLAXY นะครับ แล้วก็ด้านบนมีโลโก้ Thor Love and Thunder นะครับ ก็เป็น Thor ในภาคที่ 4 นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นแพ็คคู่เนี่ยก็ต้องมี ความพิเศษนิดนึง เพราะว่ามันจะลุ้นตัวละครลับนะครับ ที่อาจจะมีอยู่ในนี้ได้นะครับ นอกจาก 2 ตัวนี้ไงก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Secret ก็คือนี่เลย กอนั่นเองนะครับ ตัวร้ายประจำภาคของ Thor Love and Thunder นั่นเองนะครับ ในกล่องเนี้ย มีแน่ๆ 2 ตัวนะทุกคนเป็นกล่องจุ่มนะ <laughs> กล่องจุ่มกล่องสุ่ม มีแน่ๆ 2 ตัว Dadai ว่าได้แน่ๆตัวหนึ่งในนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น Secret หรือตัวกอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันก่อนนะครับ ไป แกะกล่องใหญ่ๆ อันนี้ออกมาแล้วนะทุกคนก็จะมีกล่องเล็กๆข้างในอีก2ใบนะครับ2กล่องซึ่ง เราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเราจะได้ตัวตามหน้ากล่องนี้เลยหรือเปล่านะทุกคนอ่ะแต่เราไปดูกล่องจุ่มๆเล็กๆข้างๆอันนี้กันก่อนนะ ก็จะมีหน้าเป็น ตัวทอที่ใส่เป็นชุดเกราะของเขาอะนะชุดตองเขาแล้วก็มีขวานStormbreaker มาให้ด้วยนะครับ ส่วนมิโยเนียเนี่ยจะไปอยู่กับ ตัวของ Mighty Thor นะครับหรือ Jane Foster นะครับซึ่งเขาก็กลายเป็นตอด้วยนะในภาคนี้นะครับหน้ากล่องนอกจาก TOYLAXY แล้วก็จะมีโลโก้ Avenger ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างทุกคนนี่ <laughs> ทุกคนว่าอะไรแกะออกมาจะได้ตัวไหนบ้างเนี่ยทุกคนถ้าถึงตรงนี้พิมพ์บอกหน่อย <laughs> อยากรู้เลยนะครับเนี่ยได้ตัวไหน Dadai บอกเลยนะ Dadai ขอยืนพื้นนะ Mighty Thor ตัวหนึ่งขอยืนพื้นไว้ตัวหนึ่งอันเนี้ย ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตัวนี้แยกได้ <laughs> ไม่เป็นไรแต่จริงๆอยากได้คู่นี้อยากได้คู่นี้นะครับอ่ะส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วก็ every detail matters นะครับไม่มีอะไร เราจะไปแกะกล่องตัวนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนนะมาเอาทีละกล่องนะกล่องนี้ไว้ก่อนนะกล่องนี้เราไปแกะกันเลย เป็นคลิปกล่องจุ่มคลิปแรกใดๆเลยนะ นี่เปิดมาครับทุกคน วิธีการก็คือ นี่ เปิดทิ้งไปก่อนเปิดทิ้งเขาบอกว่าถ้ามีการ์ดเป็นรูปอะไรเราก็จะได้ตัวนั้นแหละ <laughs> อ่ะ การ์ดเป็นรูปอะไรทุกคน จริงMighty Thor ครับแน่ๆแล้วและตัวเนี้ยคือ Mighty Thor แน่ๆโอ้โหไม่ต้องลุ้นนะเขาแถม Mjolnir มาให้ขนาดนี้ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวไปแกะดูกันอีกทีนะอ่ะหลบมุมก่อน อ่ะอีกกล่องหนึ่งทุกคนกล่องนี้ลุ้นๆว่าจะเป็นกอหรือเปล่า อยากได้กอนะครับ กอจงมาไหมกอจะมาไหม ชิง นี่เรายังไม่รู้ อะไรเนี่ย <laughs> กันชื้นทุกคน แล้วก็อุ๊ย มีฐานมาแต่ใดยังไม่รู้ มีอะไรมายังไม่รู้ไปดูการ์ดกันเลยดีกว่าทุกคนมีการ์ด นี่ด้านหลังนะ ด้านหน้าจะเป็นตัวจริงโอ้ได้ทอครับได้ทอได้ต่อนะครับโอ้นี่ไง Stormbreaker มาแล้วนี่ไงโอ้เสียดายนิดนึงอยากได้ตัว secret เป็นกอนะครับแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเทียตัวก่อนเอาเราเริ่มจากตอเลยอ่ะ เอาตอวางไว้นี่เลย แล้วก็จะมีถุงแบบนี้มาให้ถุงหนึ่งทุกคน แล้วก็มีเป็นฐานกับอันนี้มาให้เดี๋ยวเราได้แกะถุงออกมาให้หมดก่อนดีกว่านะแป๊บหนึ่ง อ่ะแกะออกมาแล้วได้เป็นตัวตอมานะครับดู สวย สวยมากทุกคน เป็นตอที่แบบใส่หน้ากากแบบนี้เลยนะมีหนวดเคราแบบนี้แล้วดูหน้าตาจริงจังขึงขังเลยนะครับนี่แล้วหัวแกก็จะมีเหมือนเป็นนกนกนิดนึงอะนะเป็นเหมือนปีกนกนะ เนี่ยเห็นไหมเป็นสีทองกับสีน้ำเงินหรือม่วงนะทุกคนดูให้หน่อย นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ วัสดุมันจะแข็งๆนะแต่ใดไม่แน่ใจมันคือ PVC หรือเปล่านะครับ แล้วก็นี่ครับตรงหน้าอกนี่เห็นไหม สวยอย่างนี้เลยสีทองสีดำสีเงิน ปนๆกันไปนะครับในชุดเขาแล้วก็มี detail ตรงนี้ที่เป็นแบบ เป็นลายตะข่ายตางเป็นชุดของเขาอะนะเนี่ยตรงแขนสองข้างเหมือนกันเลย แล้วก็มีตรงข้อมือแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็มีข้อมือเหมือนกันแล้วก็มีมือแบบนี้มาโอ้โห มือน่าจะเอาไว้สำหรับเตะท่านะส่วนด้านนี้มือไว้ถือ Stormbreaker นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนของกางเกงกับชุดนี่เป็นอย่างนี้ เท่มากเลยนะทุกคนนะแล้วก็มีผ้าคลุมสีแดงแบบนี้มาให้นะครับในด้านใน อ่ะดูวนๆกันอีกรอบหนึ่ง นี่อย่างนี้เลยนะครับนี้เดี๋ยวเราไปดูขวาน Stormbreaker กันขวานก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่หัวมันจะแบบเงินเงินแบบนี้นะแล้วก็ด้ามไม้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะทำมาจากแขนของกรูทนั่นเองนะครับกรูทเสียสละแขนไปให้นะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนสายฟ้าเป็นเคลียร์ใสๆแบบนี้ ห่อหุ้มมาด้วยนะ เป็นจะได้รู้ว่าเป็นพลัง นะครับเดี๋ยวเราไปติดที่มือกันนะครับนี่วิธีการก็คือให้เราติดเข้าไปตรงนี้ จะมีร่องอยู่ ชิงอย่างนี้เลยเท่ไปเลยนะครับถือ Stormbreaker แล้วดูดีขึ้นมาทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ มีตัวฐานมาให้นะฐานก็จะเป็นเหมือนหินนะ เป็นหินแต่อันนี้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแล้วก็จะมีตัวจุดให้ยืนขาซ้ายขาขวานะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Thor Love and Thunder นะครับแล้วก็มีโลโก้ Marvel กับ TOYLAXY ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปยืนกันดีกว่า ยืนกันดีกว่านะครับเราก็จะหันด้านนี้ แล้วก็เสียบลงไปแบบนี้ นี่ จึบ นี่ได้แล้วทุกคน ดูจากมุมบนนะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เพราะว่ายืนบนหินแล้วถือ Stormbreaker ด้วยไหมหล่อจริงๆนะครับ นี่คือ ต่อ ในชุด ออกรบของเขานั่นเองแล้วก็ Stormbreaker นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวของ Mighty Thor กันดีกว่า อ่ะวางไว้ก่อนนะ ตัวของ Mighty Thor ก็จะมีการ์ดมาให้นี่ดูการ์ดก่อน การ์ดก็จะเป็น Mighty Thor แบบนี้นะครับด้านหลัง นะ มีลายเซ็นด้วยนะเขาบอกว่า ยินดีด้วยนะคุณได้รับ <laughs> Managing Director จากไทย TOYLAXY เหรอ ก็โอเคนะครับใดๆก็ไม่ค่อยสะสมการ์ดเท่าไหร่อยู่แล้ว นะครับอ่ะทีนี้ตัวนี้ก็จะมีห่ออย่างนี้เดี๋ยวได้แกะห่อก่อนนะครับ แกะออกมาแล้วทุกคนก็จะมี Mighty Thor แบบนี้พร้อมขวานและฐานนะครับ เราไปดูกันที่ตัวของ Mighty Thor กันก่อนนะครับ นี่ดูสิ สวยไหม นี่ดูสิ หมวกเขาเป็นสีเงินเงินนะ แล้วหน้ายิ้มดูปากกระตาน่ารักน่าชังแบวนะฮะ <laughs> ชอบ แล้วก็หมวกสีเงินเงินแบบนี้มีปีกด้วยนะ ดูดีนะ สวยงามน่ารักเลยนะครับ แล้วก็ตรงชุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีเงินเงินดำดำเป็นหลักๆเลยนะครับ แล้วก็มีท่อนแขนมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ข้อมือสนับมือนะครับ แล้วก็มีมือทางด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมือเอาไว้สำหรับถือค้อนมโยเนียนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของขานี่ดูขาเลย ขาก็จะแบบไม่กำลังแบบทำท่ากำลังบิน <laughs> ประมาณนั้น นะ ก็จะมีปลอกขาเป็นสีเงินเงินนะครับ ชุดส่วนใหญ่ของเขาข้างในจะเป็นสีดำ แล้วก็มีผมด้านหลังแบบนี้ให้รู้เลยว่าเป็นเจนฟอสเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีผ้าคลุมสีแดงแบบนี้สวยงามนะครับเนอะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ค้อนเมโยเนียกัน ค้อนเมโยเนียนี่ที่เขาให้มานะ นี่เป็นค้อนที่แตกสลายมาก่อนแล้วครับ เป็นค้อนที่ถูกทำลายโดยพี่สาวของตอที่ชื่อว่าเฮล่า นะ แล้วพอมันแตกปุ๊บ แล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากลับมาประกอบกันได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะพลังของตอที่อยู่ในตัวเจนฟอสเตอร์หรือเปล่านะ นะครับ แล้วก็มีด้ามจับนะครับ นี่มีปลายปลายนิดนึงปลายปลายเป็นเชือกนะครับ แล้วก็มีสายฟ้าเป็นเคลียร์ใสอยู่รอบๆค้อนเมโยเนียนะครับ เดี๋ยวเราไปติดเลย ติดด้านนี้นะทุกคน เขาจะมีร่องนี้ให้ติดเข้าไปอย่างนี้นะ จะได้ยึดติดได้ง่ายขึ้น ปึ้งเข้าไป นี่ดูสิ เฮ้ย สุดยอด แล้วเขาทำสัดส่วนของค้อนกับตัวออกมาเนี่ยได้พอดีพอดีกันเลยนะ ดูดิ เท่มากเลยอ่ะนะอ่ะอีกอันนึงก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ที่ออกแบบมาเป็นหินนะครับ เอาไว้ให้สำหรับ Mighty Thor ได้ยืนนะครับ ส่วนด้านหลังด้านล่างสิ ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ทั้ง 3 เลยนะครับ เราก็จะเสียบเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยครับ ก็เหมือนกับ Mighty Thor กำลังยืนอยู่บนโขดหินอย่างนี้นะครับ เห็นไหมบนหินโขดหินอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่อุ้ยหันมาน่ารักละลายเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือ Mighty Thor นะ แล้วเดี๋ยวเราเอาพี่ตอกับ ตอทั้งสองมายืนข้างๆกัน อ่ะ เอาการ์ดมารอแล้ว การ์ดมารอนะครับ แล้วก็เอาพี่ตอทั้งสองมายืนข้างๆกันแบบนี้ครับ สวยงามมากเลยนะทุกคนดูสีสันแบบจัดจ้านมากเลยนะ dadai บอกเลยต้องวางอยู่บนโต๊ะทำงานแน่ๆ งานนี้ได้เห็นทุกวัน <laughs> โอ้ยค้อนหล่นนะครับ และนี่หมุนตัวกันอย่างนี้เลยนะครับนี่และก็เรียบร้อยการรีวิวครั้งนี้นะครับ dadai กล่องจุ่มนี้ออกมา dadai ก็อาจจะอยากได้กอแหละ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ 2 ตัวนี้ก็ได้นะครับ dadai ก็โอเคเพราะเขาก็เป็นตอเหมือนกันทั้งคู่เนาะนะครับแล้วก็ท่านใดครับที่ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของ dadai รีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดู short กับช่อง dadai รีวิวด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ dadai ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ